สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ เป็นการดูดวงนะคะ ของชาวราศีมีนค่ะนะคะ เราจะดูกันทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักของชาวราศีมีน เริ่มตั้งแต่สถานะของคนที่มีคู่ก่อน ตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสดนะคะ จริงๆแล้วเราจะดูในเรื่องของดวงความรักเป็นหลักนะคะ แต่ว่าช่วงปี 2568 นะคะ ถือว่าเป็นปีใหม่เริ่มต้นศักราชใหม่ อาจารย์แพทก็จะดูในเรื่องของการงานและการเงินพ่วงให้ด้วย แต่จะไปเน้นน้ำหนักไปที่ความรักให้มากหน่อยเท่านั้นเองนะคะ เอาละค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าพลังงานนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง เพราะเป็นพลังงานของคนกลุ่มใหญ่ แต่ถ้าคุณอยากได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลย แอดไลน์ดีที่อาจารย์แพททิ้งไว้ตรง description เข้ามาค่ะ AJARNPATT ค่ะ เพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัวนะคะ อันนี้จะมีความแม่นยำและมีความตรงมากกว่านั่นเองค่ะ เอาละค่ะ มาดูกันนะคะว่าชาวราศีมีนค่ะ เรื่องราวของคุณ พลังงานของคุณในช่วงเดือนมกราคม 2568 เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่ Nine of Pentacles ค่ะ ตามมาด้วยไพ่ The Empress Queen of Swords Ten of Wands ค่ะ Temperance และปิดท้ายด้วยไพ่ Ace of Pentacles ค่ะ ถือว่าเป็นพลังงานที่ส่งผลดีทีเดียวนะ ชาวราศีมีนนะคะ ในด้านของการงานคุณค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงนะคะ อาจจะเป็นลักษณะการงานที่นะคะทำให้คุณได้พบปะได้เจอกับผู้คนหลากหลาย ซึ่งผู้คนเหล่านั้นล้วนแล้วแต่เป็นคนที่มีศักยภาพที่ดีในแง่ของการเงิน และจะช่วยเหลือและ support คุณได้นะคะ ในเรื่องเงินเงินทองทองด้วยนะคะ การงานคุณส่อเขาไปในแนวทางที่มั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเจ้านายหรือคนที่คุณติดต่อเกี่ยวพันด้วยนะคะ เป็นลักษณะของผู้หญิงหรือเป็นลักษณะของคนที่เป็นม่ายนะคะ ก็ส่งผลดีต่ออาชีพและการงานคุณไม่น้อยเลยทีเดียว เพราะเขาหรือเธอเหล่านั้นนะคะ ค่อนข้างที่จะมีศักยภาพที่ดีในการที่จะช่วย support หรือช่วยเหลือเกื้อกูลชาวราศีมีนทำให้การงานมีความมั่นคงดียิ่งขึ้น ทีนี้มาดูในด้านของการเงินบ่งชี้ว่าชาวราศีมีนก็ยังคงรับภาระหนักๆนะคะ ในด้านของเงินเงินทองทองอยู่ตลอดนะคะ อาจจะเป็นภาระกับครอบครัวค่าใช้จ่าย หรืออาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่จะต้องอยู่เป็นเบื้องหลังเนี่ย ก็ถือว่านะคะ เป็นเรื่องที่คุณจะต้องรับผิดชอบ เป็นเรื่องที่คุณจะต้องดูแล ทำให้การเงินแม้ว่าจะได้เยอะยังไงก็แล้วแต่มันมีช่องว่างหรือมันมีตัวที่จะ จัดการเพื่อทำให้การเงินเนี่ยไปอุดรอยรั่วในแต่ละส่วนไป มันก็เลยทำให้คุณแบกรับภาระที่หนักอกหนักใจเอาการเลยทีเดียว แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นภาระที่ทำให้เกิดความสุขนะคะ หรือความกตัญญู เชื่อได้ว่าผลบุญเหล่านี้จะช่วยเหลือเกื้อกูลคุณ ทำให้คุณมีการเงินที่ดีเข้ามาอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูในเรื่องของความรักเป็นอย่างไร ชาวราศีมีนบ่งชี้ถึงความรักที่มีความเข้าอกเข้าใจกันนะคะ มีการอลุ่มอล่วยกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเคยมีปัญหากับคนรักคู่ครองมาตลอดในช่วงเดือนที่ผ่านมา มาในเดือนนี้รู้สึกว่าพลังงานของคุณในด้านของความรักส่งผลไปในทางที่ดีนะคะ คุณอาจจะไม่ค่อยมีเวลาที่จะได้หวานชื่นกับคนรักคู่ครองสักเท่าไหร่ แต่คุณก็มีในแง่ของการเงินที่พอจะ support หรือช่วยเหลือคนรักคู่ครองได้ มันก็เลยทำให้ปัญหาบางอย่างทุเลาเบาบางลงไป และก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทาง อาจจะเป็นลักษณะของการเดินทางไปท่องเที่ยวก็ได้นะคะ หรือมีกิจกรรมอะไรบางอย่างที่ต้องเดินทางไปกับคนรักคู่ครองก็ได้ และก็ส่งผลดีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องพลังงานโดยรวมในปี 2568 ของชาวราศีมีนไปในทิศทางที่ดีมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นค่ะ เรามาดูพลังงานของคนรักคู่ครองของคุณกันดีกว่าว่าพลังงานของเขาเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ King of Cups ค่ะ Page of Swords High Priestess Two of Cups Page of Coins และสุดท้ายเป็น Ten of Swords ค่ะนะคะถ้าจะมองถึงในแง่ของการงานของคนรักคู่ครองของชาวราศีมีนนะคะ น่าจะเป็นงานที่เขาทำแล้วเขาก็ โฟกัสไปที่ความสุขในการที่ได้ทำมากกว่านะคะ มันอาจจะเป็นงานที่อาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์ในแง่ของรายได้นะคะ หรือบางคนก็อาจจะสนุกกับการที่จะต้องทำงานกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะ คนที่เป็นบริวารอะไรประมาณนั้นนะคะ ซึ่งมันเป็นการทำงานที่ทำให้คุณแฮปปี้มีความสุขที่จะได้อยู่ใกล้ชิดกับคนเหล่านั้นนะคะ แต่มันก็ไม่ได้ตอบโจทย์ในแง่ของความก้าวหน้า ไม่ได้ตอบโจทย์ในแง่ของการเงินที่ดีสำหรับคนรักคู่ครองของชาวราศีมีน แต่ถือว่ามันเป็นงานที่ทำด้วยใจ ทำแล้วแฮปปี้มีความสุข แม้ว่าจะไม่ได้ผลตอบแทนที่เต็มที่ ก็ถือว่าเขา ยังโอเคยังรับได้อยู่กับสถานภาพการงานณขณะนี้ ในด้านของการเงินนะคะ บ่งชี้ว่าเป็นการเงินที่ได้จากคนอุปถัมภ์ ซึ่งอาจจะเป็นคนรักคู่ครองของ ก็คือชาวราศีมีนนั่นแหละ คอยช่วยเหลือคอย support คอยอุปถัมภ์ก็ส่งผลทำให้เขาเนี่ยรู้สึกดีนะคะ การที่มีใครที่แบบว่ามาช่วยเหลือในด้านของการเงินโดย โดยไม่ได้แบบว่าจำเพาะเจาะจงไปที่การเงินของครอบครัวอย่างเดียว แต่เป็นรายจ่ายส่วนตัวของคนรักด้วย มันก็ทำให้คนรักคู่ครองเนี่ยนะคะ รู้สึก happy ดีใจที่ชาวราศีมีนคอยดูแล take care ความรู้สึก ไม่เพียงแต่เฉพาะเรื่องราวค่าใช้จ่ายในครอบครัว แต่เป็นเรื่องราวค่าใช้จ่ายส่วนตัวของคนรักด้วย ถ้าชาวราศีมีน support ตรงนี้มันก็ส่งผลทำให้เขาเนี่ยนะคะ รู้สึกดีกับ คุณได้ไม่ยากค่ะนะคะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่จำนวนเงินที่เยอะนะ มันเป็นจำนวนเงินเพียงแค่ส่วนหนึ่งเล็กน้อย แต่มันก็ทำให้เขารู้สึกเหมือนกับว่าชาวราศีมีนนึกถึงและคิดถึง ความรู้สึกของเขาบ้างเท่านั้นเองนะคะ มาดูแล้วเนี่ยในด้านของการเงินนะคะ ก็บ่งชี้ถึงการเงินที่มีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะคะสำหรับ คนรักคู่ครองของชาวราศีมีนนะ ยังไม่ใช่เป็นการเงินที่ได้จากตัวเขาเองเป็นหลักๆค่ะนะคะ แล้วก็มีการเงินที่ได้จาก ชาวราศีมีนเป็นคนคอยช่วยเหลือ support ซึ่งอาจจะเป็นแค่ส่วนเล็กๆไม่ใช่ส่วนใหญ่ เพราะส่วนใหญ่ชาวราศีมีนอาจจะเอาเงินเหล่านั้นไปช่วยเหลือครอบครัวที่เป็นครอบครัวที่คุณเติบโตมาก็เป็นได้นะคะ มาดูซิว่าพลังงานความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ในช่วงเดือนมกราคมจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ขึ้นมาเป็นไพ่3ดาบค่ะนะคะ และไพ่ Seven of Pentacles ไพ่ The Tower Ace of Wands ค่ะ Two of Cups และไพ่ Death นะคะ ในด้านของความสัมพันธ์นะ บ่งชี้ว่าปัญหาถ้ามันจะเกิดขึ้นจากเรื่องของการเงินที่แบ่งแล้วจัดสรรปันส่วนไม่ลงตัวเท่านั้นเองนะคะ ชาวราศีมีนก็อาจจะต้องเหนื่อย ในการทำมาหากินมากหน่อย เพื่อให้ได้การเงินที่เป็นไปอย่างที่คุณคาดหวัง เพื่อที่จะช่วยเหลือและ handle support ได้ทั้งครอบครัวตัวคุณเอง และ support ไปถึงครอบครัวใหม่ ที่คุณรับภาระอยู่ เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ติดติดขัดขัดอึดอัด เพราะเงินได้มาใช้ไปเพื่อคนอื่นแทบทั้งนั้น ไม่ได้ใช้เพื่อตัวเองเลยนะคะ ส่วนคนรักคู่ครองเนี่ยก็ถือว่านะคะ เขาก็ลดความ เขาเรียกความอยากได้ใคร่ดีลงไปเยอะนะคะ แต่ก็ยังมีติดติ่งอยู่ มีเสียความรู้สึกบ้าง เวลาที่เป็นครอบเป็นครัวแล้ว เขาก็อยากให้คุณโฟกัสไปที่ครอบครัวใหม่มากกว่าโฟกัสไปที่ครอบครัวเก่า แต่ความจำเป็นของแต่ละคนมีไม่เท่ากัน สมมุติถ้าคุณเป็นลูกคนโตแล้วคุณเนี่ย หรือคุณเป็นลูกคนเดียวอ่ะ คุณก็จะย่อมมีเขาเรียกว่าความรับผิดชอบ ที่จะต้องอธิบายให้คนรักคุณน่ะเข้าใจด้วยนะคะ ถ้าคนรักคุณไม่เข้าใจ แล้วพยายามที่จะตั้งแง่เนี่ย คนที่เหนื่อยที่สุดลำบากที่สุดก็คือชาวราศีมีนนั่นแหละ เพราะฉะนั้นต้องพยายามสื่อสารเขาหรือยกตัวอย่างหรือทำอะไรก็แล้วแต่ให้เขาได้รู้สึกหรือให้เขาได้คล้อยตามคุณว่า คุณคือเสาหลักที่คุณจะจำเป็นต้องทำคุณยอมเหนื่อยดีกว่าที่จะไม่อยากให้มีปัญหากับ คนที่บ้านและก็กับคนที่เป็น เลี้ยงดูคุณมา เพราะฉะนั้น ตรงเนี้ย นะคะ จุดโฟกัสตรงกลางมันอยู่ที่ชาวราศีมีน ศึกหนักมันก็เลยตกมาอยู่ที่คุณนั่นเอง เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้นะคะ ความสัมพันธ์ต่างๆ ถ้าจะมีปัญหากันก็คือมีปัญหาจากการเงินที่แบ่งจัดสรรปันส่วนไม่ลงตัวนั่นเองนะคะ ชาวราศีมีนก็อาจจะต้องเหนื่อยมากๆเลยทีเดียวค่ะ มาดูซิว่า ไพ่ Oracle จะให้คำแนะนำอะไรอีก นอกสายตา คุณคิด วันวาน คิดถึง และโอกาสใหม่ๆ กับสุขสมบูรณ์ ไม่แย่นะ พลังงานไพ่ออกมาค่อนข้างดีนะคะ บางทีคุณอาจจะมองคิดว่าคุณเนี่ยเป็นคนนอกสายตานะคะ ดูแล้วเป็นคนที่ไม่โดดเด่นนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าอยากจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะต้องอาศัยความพยายามมากกว่าคนอื่นหลายเท่า เพราะคุณจะมักจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความสนอกสนใจเท่าที่ควร ไม่ว่าคุณจะไปทำงานที่ไหนหรืออยู่ในวงสังคมอะไรก็แล้วแต่ คุณมักจะมองว่าคุณน่ะเป็นคนนอกสายตาคนอื่นๆอยู่เสมอ แล้วก็ใช้ความคิดเนี่ยคิดวนไปเวียนมากับเรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวเดิมๆนะคะ เพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านั้นมีไว้ประสบการณ์ต่างๆ วันๆต่างๆ มีไว้ให้จดจำและมีไว้ให้เก็บเป็นข้อเตือนใจเพื่อผลักดันคุณให้ก้าวต่อไปข้างหน้านะคะ โอกาสใหม่ๆกำลังจะมีเข้ามาค่ะนะคะ และโอกาสใหม่ๆเหล่านี้แหละ มันจะทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เป็นกำลังใจให้ชาวราศีมีนนะ ในสถานะของคนที่มีคู่คบกันเป็นครอบครัว ความเหนื่อยความหนักย่อมมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆ แต่ขอให้คุณอดทนค่ะนะคะ อย่าไปเปรียบเทียบตัวเองกับใคร คุณดีในแบบของตัวคุณเอง แล้วคุณก็จะมั่นคงเติบโตในแบบฉบับของตัวคุณเอง หมั่นที่จะสร้างความดีและมีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณไว้ สิ่งเหล่านี้จะเป็นเกราะป้องกันคุณ ทำให้คุณได้รับโอกาสใหม่ๆ และทำให้ชีวิตครอบครัวคุณมีความสุขสมบูรณ์ได้ในอนาคตนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ โอเคค่ะ จบแล้ว เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ มาถึงสถานะของคนคบกันคุยกันชาวราศีมีนแล้วนะคะ พลังงานของคุณเป็นอย่างไรกันบ้าง มาดูกันค่ะ Ace of Swords ค่ะ Nine of Pentacles Two of Swords Seven of Cups Page of Wands และ The Fool ค่ะ ชาวราศีมีนในสถานะนี้นะ ด้านของการงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะนะคะ มีเรื่องบางอย่างให้คุณจะต้องมาริเริ่มเริ่มต้นต่อสู้ แต่ฟันฝ่าไปแล้วประสบความสำเร็จด้วยดี การเงินมีเกณฑ์ในเรื่องของการเงินที่ได้มาจากหลากหลายทางนะคะ คุณอาจจะมีการพูดคุยติดต่อสื่อสารงานอะไรต่างๆนานาไว้ มีแนวโน้มที่จะอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาการตัดสินใจ และมีแนวโน้มที่ดีในอนาคตในด้านของการเงินค่ะ ส่วนในเรื่องราวของความรักมันยังเป็นความรักที่ยังคาดเดาไม่ได้ หรือคาดหวังความเจริญเติบโตความมั่นคงยังไม่ได้ เหมือนกับเป็นพลังงานของคนที่เพิ่งคบกันคุยกัน เพิ่งเริ่มต้นความสำคัญได้แค่ไม่นานนะคะ แล้วก็ยังให้อิสระต่อกัน ยังไม่ได้โฟกัสไปที่ ความมั่นคงในอนาคต คือยังไม่ได้ล็อกเป้าว่างั้นเถอะนะคะ คุณก็เลยชิลๆค่ะ เพราะว่าดูแล้วคุณยังใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากกว่าที่จะใช้เวลาอยู่กับคนที่คุณคบคนที่คุณคุยนั่นเองค่ะ มาดูว่าพลังงานของเขาเป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะ คนที่คุณกำลังคบอยู่คุยอยู่นะ Page of Wands ค่ะ Five of Wands Devil The Emperor ค่ะ The Tower และ Six of Cups ค่ะ พลังงานของเขามันเป็นพลังงานที่เรียกได้ว่าผุบๆโผล่ๆมามาไปไปชาวราศีมีนเลยคาดหวังไม่ได้ด้วยแหละนะคะ ตัวเขาเองมีปัญหาในแง่ของการงานอยู่ค่อนข้างมากเลยทีเดียว อยู่ท่ามกลางของปัญหาความขัดแย้งนะคะ และการงานของเขาก็ยังดูไม่เสถียรสักเท่าไหร่ ยังเป็นอะไรที่งอนแง่นอยู่พอสมควรนะคะ ส่วนด้านการเงินเขาอาจจะมีเงินเก่าเงินเก็บ หรือเป็นการเงินที่ได้จาก การกู้หนี้ยืมสินก็ได้นะคะ มีในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายที่รออยู่ให้เขาต้องจัดสรร หรือมีเกณฑ์ที่เขาจะลงทุนทำอะไรบางอย่างเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆ บิ๊กโปรเจกต์ มันทำให้เขาจะต้องเข้าไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอย่างเต็มที่ค่ะ มันก็เลยทำให้เขาไม่ค่อยมีเวลาให้กับเรื่องของความรักเลยสักเท่าไหร่ มันบ่งชี้ถึงความไกลห่างความเงียบเฉยความนิ่งงันอะไรประมาณนั้น แต่สุดท้ายเนี่ยมันมีวี่แววที่จะ return กลับมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเขานิ่งเงียบหายไปคุณก็ไม่ต้องไปแปลกใจค่ะ เพราะว่าเขากำลังโฟกัสไปกับเรื่องของการเงินที่เขากำลังจะลงทุนอะไรใหม่ๆนั่นแหละ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ในเรื่องราวของความรักลดน้อยลงไปนั่นเองนะคะ มาดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ชาวราศีมีน มาดูสิ Ten of Cups ค่ะ The World Nine of Pentacles Chariot ค่ะ Three of Pentacles โอ้ The Tower ติดติ่งมาเป็นใบสุดท้ายเลยนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะ ตัวของคุณเองนะ ชาวราศีมีน ถ้าคุณไม่คาดหวังนะคะ คุณก็จะไม่ผิดหวัง คุณก็จะไม่เจ็บปวดต่อการที่เขามามาไปไปหายหายอย่างนั้นนะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการพูดคุยกับคนไกลหรือคนต่างชาติก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์แพทย์อยากให้คุณเนี่ยไม่ต้องไปโฟกัสเยอะกับคนที่คุณคุย ถ้าเกิดถึงเวลาเขามาเขาก็จะมาแบบปุบปับไม่ทันตั้งตัวนั่นแหละ แต่ถึงเวลาถ้าเขายังไม่มา ถ้าคุณไป อยากให้เขามาไปพูดจาไปเหนี่ยวโน้มนำให้เขามาเนี่ย บางทีนัดแล้วยังเลื่อนผัดผ่อนดีเลย์ไม่มานะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคาดหวัง ไม่ต้องไปคาดคิด ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งรู้จักกันใหม่ๆ คุยกันใหม่ๆ อาจจะต้องให้เวลากับความสัมพันธ์หน่อย เพราะมันดูเหมือนยังง่อนแง่นอยู่ ยังไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ แต่ไพ่บ่งชี้ว่าให้คุณใช้เวลาอยู่กับครอบครัว ใช้เวลาอยู่กับเพื่อนฝูงหรือสังคมของคุณและกับการหาเงินของคุณ มันจะทำให้คุณมีความมั่งคั่งมั่นคงในแง่ของการเงินยิ่งขึ้นค่ะนะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าให้คุณตัดขาดจากคนที่คุณคบคนที่คุณคุยคุยได้นะ เพราะดูแนวโน้มเขาก็ยังคงสื่อสารกับคุณอยู่ แต่เป็นลักษณะของการสื่อสารที่อยากจะใช้เวลาคุณในระยะยาว แล้วถ้าเกิดว่าเขาตัดสินใจจะมา เขาจะมาแบบปุบปับไม่ทันตั้งตัวเลยนะ แต่ถ้าเวลาเขาหายเขาก็จะหายเงียบแบบเข้ากลีบเมฆเลย เพราะฉะนั้นอย่าไปซีเรียส อย่าไปสนอกสนใจความเป็นมามาไปไปของเขา <coughs> มาดูว่าไพ่ Oracle จะ ให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะ ทำในรักในสิ่งที่ทำค่ะ ไพ่กระเด็นออกมาใบแรก ตามมาด้วยค่ะ กลัว ตัดสินใจ สอบชิงทุนหรือลงสนาม ทศกัณฐ์ และประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ ไพ่ Oracle บ่งชี้ว่านะคะ ให้คุณเนี่ยอย่าไปกลัวอะไร ถึงแม้ไพ่จะบอกว่ากลัว คุณอาจจะกลัวในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้นะ ความสัมพันธ์ที่ยังไม่ค่อยมั่นอกมั่นใจนะ แต่ไพ่โฟกัสบอกว่าให้คุณไปโฟกัสในสิ่งที่คุณชอบหรือสิ่งที่คุณรัก และทำกับมันให้เต็มที่ค่ะ เมื่อถึงเวลานะคะ ที่ต้องตัดสินใจค่อยตัดสินใจ อย่ากลัวอะไรไปก่อนล่วงหน้านะคะ แม้จะมีไพ่แห่งความกลัวเกิดขึ้น มันเป็นความกลัวที่เกิดขึ้นภายใต้จิตใจของคุณนะ เพราะฉะนั้นตัดสินใจให้กับตัวเองค่ะ อาจารย์แพทย์อยากให้คุณอยู่นิ่งๆเฉยๆ รอเขาเป็นฝ่าย take action มากกว่าที่คุณจะต้องเป็นฝ่ายไล่ตามหรือ take action นะคะ ดูตัวเขาเป็นอย่างไร ตัวเขาอยู่ในขั้นตอนของการลงสนาม ถ้าเกิดความสัมพันธ์เนี้ยเขาอยากจะได้มันกลับคืนมา เขาก็จะต้องลงสนามเข้าไปสู้กับเรื่องของความสัมพันธ์และตัดปัญหาในเรื่องของงานที่มันวนเวียนเข้ามาดึงตัวเขาให้ออกไกลห่างจากความสัมพันธ์นะคะ เชื่อได้ว่านะคะ เมื่อไหร่ที่เขาจัดสรรเรื่องราวของเขาให้ลงตัวแล้วเรียบร้อย เขาจะมาเพื่อที่จะมาหาประสบการณ์ใหม่ๆ และถ้าเกิดคุณเป็นคนไกลที่คุยกันอยู่แล้วยังรอคอยอยู่ ก็ขอให้คุณเนี่ยนะคะ รอแบบไม่คาดหวังค่ะ ถึงเวลาถ้าเกิดว่าเขาอยากจะมาหาประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วมาสานความสัมพันธ์กับคุณ เขาจะตัดสินใจในนาทีสุดท้าย เพื่อที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเป็นในทิศทางที่ดียิ่งขึ้น แต่ณตอนนี้เขาก็ยังวุ่นวายอยู่กับเรื่องของการงาน ถ้ามี10มือก็คงจะทำทั้ง10มือเลยก็ว่าได้ คุณอาจจะต้องให้เวลาและให้โอกาสเขาไปก่อนนั่นเองนะคะ จบแล้วสำหรับคนคบคนคุยในสถานะนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกับ part ของคนโสดกันต่อได้เลยค่ะ มาถึงพลังงานของคนโสดกันแล้วค่ะ คนโสดชาวราศีมีน มาดูซิว่าเรื่องราวของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างในปี 2568 นี้ เปิดหัวขึ้นมาก็เป็นไพ่เดทเลยค่ะนะคะ มีไพ่7ดาบค่ะ ตามมาด้วยนะคะ Three of Cups ค่ะ Two of Cups Page of Wands และ Four of Cups ค่ะถ้าจะมองถึงในแง่ของลักษณะการงานนะคะ งานอะไรที่เกี่ยวพันกับความเป็นความตาย เกี่ยวพันกับสุขภาพ ความเจ็บไข้ได้ป่วย จะโดดเด่น จะรุ่งเรืองมากสำหรับชาวราศีมีนที่อยู่ในสถานะ คนโสดนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่งานต่างๆเหล่านี้ที่อาจารย์แพทเอ่ยไป ก็อาจจะมีปัญหาและสะดุดติดขัดได้ง่ายนะคะ เนื่องจากอะไร เนื่องจากคนที่คุณเข้าไป ทำงานร่วมด้วยนั่นแหละจะนำพาปัญหาเข้ามาให้ ซึ่งปัญหานั้นอาจจะเป็นปัญหาที่มันซุกซ่อนไว้หรือทำอะไรลับหลังคุณ ทำให้คุณเสียความรู้สึกในเรื่องราวของการงานได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนนะคะ ถ้าคุณอยู่ในสถานภาพการงานที่อาจารย์แพทพูดไปตั้งแต่แรกนะคะ การงานคุณจะ รอดปลอดภัย แล้วก็สามารถที่จะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาไปได้ แต่ถ้าไม่ใช่ก็อาจจะต้องพึงระมัดระวังตัวกับคนที่คุณเข้าไปคอนแทคด้วยในทุกๆอย่างในทุกๆเรื่อง เพราะมักจะเจอปัญหาความขัดแย้งต่างๆ หรือความรู้สึกที่เขาเรียกว่าโดนกระทำซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นอย่าไปไว้ใจใครในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ชาวราศีมีนนะ ส่วนการเงินค่ะ ถือว่ามันเป็นการเงินที่อาจจะต้องได้จากหุ้นส่วน เพื่อนฝูง การแบ่งหรือการทำอะไรแบบร่วมหุ้นค่ะ ทำกันด้วยความรัก ทำกันด้วยความปรารถนาดีนะคะ เงินทองก็จะถูกจัดสรรแบ่งสรรปันส่วนได้อย่างยุติธรรมนะคะ แล้วก็การเงินคุณไม่ได้ติดขัดนะ ไม่ได้อึดอัด เพราะฉะนั้นสามารถที่จะใช้จ่ายเงินเพื่อความสวยความงาม ใช้จ่ายเงินเพื่อตัวเอง หรือใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับงานเลี้ยงสังสรรค์ไปได้ตลอดชาวราศีมีน แต่ก็แนะนำให้ประหยัดหรือว่า เก็บค่าใช้จ่ายบางอย่างเอาไว้เป็นทางเลือกหรือเป็นตัวเลือกให้คุณเวลาที่คุณติดขัดปัญหา อย่าพยายามใช้จ่ายจนเพลินนะ มาถึงเรื่องของความรักค่ะนะคะ ความรักคุณมักจะเจอคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาหยิบยื่นข้อเสนอหยิบยื่นไมตรีให้ แต่บางครั้งมันอาจจะไม่ตอบโจทย์หรือไม่ตรงใจชาวราศีมีนสักเท่าไหร่ มันก็เลยเป็นความรู้สึกที่ยังไม่ค่อยได้ดั่งใจในเรื่องของความรักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาแต่ดูแล้วศักยภาพต่างๆ มันก็ยังดีไม่ทัดเทียมเท่ากับตัวคุณ คุณอาจจะมองผ่านเลยหรือไม่ได้ให้ความสนใจไม่ได้โฟกัสกับเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ เพราะว่าคนที่เข้ามามันอาจจะยังไม่เข้าตาคุณมากมายนักนั่นเองนะคะ มาดูสิคะว่าพลังงานของคนที่เข้ามาเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ Page of Swords ค่ะ Nine of Swords Two of Cups Six of Swords ค่ะ Nine of Wands และ High Priestess นะคะ พลังงานของคนที่เข้ามาบ่งชี้ถึงความเป็นเด็ก เอาแต่ใจตัวเอง เอาแต่อารมณ์เป็นใหญ่ อยากได้อะไรก็จะต้องได้นะคะ ต้องทำให้ได้ ต้องเอาชนะอะไรประมาณนั้นนะคะ บางทีเขาอาจจะมาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณ แต่การช่วยเหลือของเขาจะมีเงื่อนไข หรือมีอะไรแอบแฝงอยู่ตลอดเวลานะคะ เขาเป็นคนที่อดทนอะไร รออะไรได้ไม่นานสักเท่าไหร่ ไม่งั้นเดี๋ยวสักพักหนึ่งถ้าเกิดไม่ได้ดั่งใจ พลังงานนี้มันจะค่อยๆลดความสำคัญลงไป แล้วก็จางหายกันไปในที่สุดก็เป็นได้นะคะ ขึ้นมาเป็นในเรื่องของสภาวะอารมณ์นะคะ เพราะฉะนั้นตัวเขาเองบางครั้งนะคะทำอะไรเอาอารมณ์เป็นใหญ่ค่ะ นึกอยากที่จะเจอหรืออยากที่จะช่วยเหลือก็จะช่วยเหลือ support แต่ถ้าเกิดคุณไม่ตอบโจทย์หรือคุณไม่โอเคด้วยบางทีเขาก็จะนิ่งเงียบหายไปเองนั่นเองนะคะมาดูซิพลังงานของความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะ Two of Cups ค่ะ Queen of Pentacles นะคะ Knight of Pentacles Ten of Cups Four of Wands และ Seven of Cups ค่ะนะคะ ตัวของชาวราศีมีนในสถานะนี้คุณเป็นคนมีเสน่ห์อยู่แล้วนะคะ สามารถที่จะใช้เสน่ห์ของคุณให้เป็นประโยชน์ได้นะ และคุณมีความมั่นคงทางจิตใจ คุณมี มาตรฐานของตัวเองที่จะตั้งธงไว้ในใจแล้วว่าคนที่เข้ามาจะต้องมีศักยภาพอะไรบางอย่างที่เหนือกว่าคุณ คุณถึงจะยอมรับได้นะคะ และเขาคนนั้นก็จะต้องยอมรับในความเป็นตัวคุณให้ได้ด้วยนะคะ ส่วนคนที่เข้ามานะคะ เขาเป็นคนที่รักครอบครัว เป็นคนที่มีความมั่นคงในระดับหนึ่งแล้ว แต่บางทีใจเขาก็อาจจะยังไม่ได้ปิดกั้นหรือโฟกัสที่คุณคนใดคนหนึ่งอย่างเต็มที่ เขายังมีโอกาสในการเปิดรับพลังงานใหม่ๆเข้ามาอีก เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้ชาวราศีมีนได้เปรียบนะคะ คุณไม่จำเป็นที่ต้องเปิดรับเขาทั้งหมด ให้เขาได้มีเกณฑ์ในเรื่องของการ fighting เพื่อคุณบ้างนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ ศึกษาเรียนรู้ความสัมพันธ์นี้ไปเรื่อยๆด้วยมันได้ผลดีกับชาวราศีมีนในสถานะโสดนะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบใจร้อนกับความสัมพันธ์ดูซิว่าพลังงานแห่งความเป็นเด็กในตัวของคนคนนี้นะคะจะทำให้คุณเนี่ย ทลายกำแพงในใจของคุณได้หรือเปล่านะคะเพราะดูแล้วเขาน่าจะเป็นคนที่มีความดื้อในตัวค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วอยากได้อะไรก็ต้องเอาให้ได้อะไรประมาณนั้นนะคะ ประสบการณ์ใหม่ๆ ลืมตาดูโลกดูไพ่ Oracle สิตอบอะไรอีกตั้งตัวไม่ทัน และ รายได้เสริม ยังไม่ชัดเจน เผากิเลสในใจนะคะตัวของคุณเองเนี่ยการได้รู้จักใครใหม่ๆถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆนะคะอะไรที่แบบว่าคุณไม่เคยลองลองดูก็ได้เพื่อเป็นการเปิดประสบการณ์ดูซิว่าใจคุณเนี่ยจะสามารถเปิดรับได้หรือเปล่าบางทีเขาอาจจะจู่โจมเข้ามาแบบคุณไม่ทันตั้งตัวก็เป็นได้แต่ตัวเขาเองนะเวลาจู่โจมเข้าไปแล้วเนี่ยเขามองว่าคุณเนี่ยมันเหมือนกับเป็นตัวเสริมเข้ามาหาเขาเปรียบเสมือนเป็นรายได้เสริมหรือเป็นอีกช่องทางนึงที่ทำให้เขามีความรู้สึกดี ขึ้นแต่เขาก็ยังไม่ชัดเจนกับคุณนะดูแล้วอ่ะในใจเขาอ่ะมันยังมีอะไรอีกเยอะแยะเข้ามาให้เขาจะต้องจัดการกิเลสของเขายังคงเยอะอยู่เขาอาจจะต้องเผากิเลสเหล่านั้นไปให้หมดก่อนแล้วก็พยายามเปิดใจคุยกับคุณแบบเป็นกลางแล้วอย่าใช้ความเป็นเด็กนะคะต้องใช้ความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ความสุขุมความเก่งจึงจะดึงใจชาวราศีมีนให้เปิดใจให้กับคนที่เข้ามาในพีเรียดนี้ได้อย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นคนโสดค่ะจันแพทย์บอกว่าอย่างนี้เลยนะว่ามีคนที่เขาเรียกว่าบางครั้งอาจจะเป็นผู้ใหญ่ก็ได้แต่ทำตัวเหมือนเด็กก็ได้ นะคะโฟกัสเข้ามาที่คุณชาวราศีมีนซึ่งตัวเขาเองมีความพร้อมในด้านของหน้าที่การงานมีความพร้อมในด้านของศักยภาพทางด้านของครอบครัวค่อนข้างเยอะแต่ตัวเขาก็ยังคงเปิดรับพลังงานใหม่ๆอยู่นะชาวราศีมีนคุณอยู่นิ่งอ่ะดีที่สุดแล้วนะคะคุณมีเสน่ห์คุณมีความน่าดึงดูดนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นการได้คบหาใครใหม่ๆก็ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆแต่พยายามตั้งเงื่อนไขไว้กับความสัมพันธ์นี้อย่าพยายามปล่อยใจหรือปล่อยให้เขาเข้ามาครอบครองได้อย่างง่ายดายเพราะเดี๋ยวเขา win your heart ก็คือได้ใจคุณแล้วเขาจะไม่ดูดำดูดีหรือทิ้งขว้างคุณทำให้คุณเจ็บปวดอีกเพราะฉะนั้นศึกษากันไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งรีบใจร้อนนะคะชาวราศีมีนในสถานะโสดค่ะเอาละค่ะฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่จันทร์จะนำมาอัปโหลดให้เป็นประจำมานั่งอ่านไพ่ลักษณะแบบนี้ให้ฟังเป็นประจำนะคะสำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย